นะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็น้องๆก็จะได้รู้ว่าบ้านของเรานะคะ ก็เป็นทะเลมาก่อนเหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับมากกว่านี้นะคะ ก็คือก็ ข้อมูลพวกนี้ แหล่งโบราณคดีสมัยหินใหม่ที่สำคัญได้แก่บ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็หนองราชละจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านนา ลีนะคะ และบ้านเชียงสมัยแรกนะคะ จังหวัดอุดรธานี บ้านโนนวัดสมัยแรกจังหวัดนครราชสีมา หนองโนนะคะ และ โคกพนมลีนะคะ จังหวัดชลบุรีเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ยุคโลหะนะคะ สมัยสำริดตั้งแต่ 3,500 ปีถึง 2,500 ปีนะคะ ในสมัยแรกๆ 2,500 ปีถึง 1,500 ปีนะคะ ในประเทศไทยนั้นเริ่มผลิตและใช้เครื่องมือจากโลหะสำริดนะคะ ก่อนเมื่อประมาณ 3,500 ปีที่แล้ว โดยพบหลักฐานที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะ บ้านโนนกทานะคะ จังหวัดขอนแก่น การผลิตเครื่องมือสำริดนะคะ นั้นใช้วิธีการรอไร่ขี้ผึ้งเป็นหลักนะคะ ส่วนในภาคตะวันตกแถบกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนั้นพบเครื่องมือสำริดแบบยุคสำริดบ้าง แต่ก็เป็นการนำเข้ามาจากภายนอกนั่นเองค่ะ ค่ะประโยชน์ที่จะได้รับจากการมาดูพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนนะคะ ก็จะทำให้น้องๆนะคะ รู้จักสมัยยุคประวัติศาสตร์ต่างๆ และการพัฒนาทางโบราณคดีนะคะ ก็จะรู้จักความเป็นมาของด่านช้างนะคะ จะได้เห็นเครื่องโบราณคดีต่างๆ ของยุคสมัยต่างๆนะคะ จะได้รู้จักยุคประวัติศาสตร์ และก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็น้องๆก็จะได้รู้ว่าบ้านของเรานะคะ ก็เป็นทะเลมาก่อนเหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับมากกว่านี้นะคะ ก็คือก็ ข้อมูลพวกนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในบทเรียนของน้องๆนะคะ ซึ่งพอน้องๆได้มารู้ในนี้ก็จะทำให้น้องๆรู้จักบทเรียนต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือของน้องๆมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ หนูก็ขอเชิญน้องๆและเพื่อนๆมาชมพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอเชิญพี่ป้านาอาทุกคนค่ะ ให้มา เที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านพี่น้ำร้อนค่ะ ยินดีต้อนที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านพุน้ำร้อน ยินดีต้อนรับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดพุน้ำร้อน ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะประโยชน์ที่จะ ได้รับจากการมาดูพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนนะคะ ก็จะทำให้น้องๆนะคะ รู้จักสมัยยุคประวัติศาสตร์ต่างๆ และการพัฒนาทางโบราณคดีนะคะ ก็จะรู้จักความเป็นมาของด่านช้างนะคะ จะได้เห็นเครื่องโบราณคดีต่างๆ ของยุคสมัยต่างๆนะคะ จะได้รู้จักยุคประวัติศาสตร์ และก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็น้องๆก็จะได้รู้ว่าบ้านของเรานะคะ ก็เป็นทะเลมาก่อนเหมือนกันนั่นเองค่ะ แล้วประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับมากกว่านี้นะคะ ก็คือ ข้อมูลพวกนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในบทเรียนของน้องๆนะคะ ซึ่งพอน้องๆได้มารู้ในนี้ก็จะทำให้น้องๆรู้จักบทเรียนต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือของน้องๆมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ หนูก็ขอเชิญน้องๆ และเพื่อนๆ มาชมพิพิธภัณฑ์วัดพุน้ำร้อนที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ